ค่ะ วันนี้ Mikigo จะมาสาธิตการใส่กางเกงเองนะคะอะสอดเท้าเข้าไปนะ เท้าซ้ายเท้าขวา นี่ค่ะกางเกง แล้วก็ค่อยๆดึงขอบกางเกงขึ้นมานะคะ โอ้โห ใส่ได้แล้วนะคะ ไหนหันมาให้แม่ดูสิ หันดูหน่อยสิ เช็คขอบ อ่ะ ปรับหน่อยนึง ปรับให้ขอบมันตรง อ่ะขอบกางเกงโอเค ดูสิ โอ้โห เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย
อุ๊ย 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 อุ๊ย
บอกแตงดึงหน่อยค่ะ อ่า ไปจับมุมตรงนั้นน่ะ
อุ๊ย
โอ้ ได้แล้ว เย้ Mikigo ใส่ถุงเท้าเองได้แล้ว สวยมากเลย เห็นไหม
ไม่เกินลงอะไร
อืม
แล้วไม่เกินลงอะไร
อุ๊ช อืม Mikigo ใส่ข้างนี้ สองข้าง เย้ ปรบมือให้เต้งหน่อย ปรบมือให้เต้งหน่อยค่ะ ใส่ วันนี้ใส่ถุงเท้าไปไหนเอ่ย จะไปไหน
ไปบ้านขนมปัง
ไปบ้านขนมปังเลยเหรอ?